ามปันนี้ก็อยากเมาน้ำอยู่แล้ว
อยากอยาก
แต่ความงามของน้องพี่ห้ามใจไว้บ่อยู่
ใจไว้บ่อยู่
สดใส่ตาพี่ตะโห ว่าทางน้องคือจังใด
สิฮู้ว่าเฮาคิดจังไดเนาะเดี๋ยวนี้
นางเงือก
จ้า
ได้อยู่น้ำกันสองต่อสองเลยเด้ ลานางเอ้ยว่าในอาบเข้าไกล พี่ขอกอดพี่ขอหอมหอมในน้องนางเงือก
หอมแม่ หอมเอาให้หอมไปเอา หอม หอมหอมเลย ตามสบาย การแสดงการแสดงนี่ไม่ได้คิดอย่าง ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้เอามาคอยเป็นมืออาชีพนะ
นั่งผีเสื้อสมุทรมาแล้ว
กำลังสิบอกว่าว่าเป็นนั่งเงือกก็เป็นนั่งยักษ์เลยอยู่นี่ หอมเร็วๆไปหอม
ที่หอมยังไง
เข้าไปก็ได้สนะ เอาเล่นเล่นเล่น
มา ออกมาแล้วสิเข้าไปยัง
พี่น้อง